เคยสงสัยไหมว่านอนน้อยอาจทำให้ผิวพรรณเหี่ยวย่นก่อนวัย ความจริงที่น่าตกใจคือ การนอนหลับไม่เพียงพอ สามารถทำให้ผิวแก่ลงได้เร็วกว่าที่คิด การวิจัยทางวิทยาศาสตร์เปิดเผยว่า การนอนหลับที่ไม่เพียงพอ ส่งผลกระทบต่อระดับคอลลาเจนในผิว คอลลาเจนเป็นโปรตีนสำคัญที่ช่วยให้ผิวดูเต่งตึงและยืดหยุ่น เมื่อร่างกายพักผ่อนไม่พอ การผลิตคอลลาเจนจะลดลง ส่งผลให้เกิดริ้วรอยและความหย่อนคล้อย นอกจากนี้การนอนหลับไม่เพียงพอยังทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งกระตุ้นให้เกิดปัญหาผิวมากขึ้น จากการศึกษาของสถาบันสุขภาพแห่งชาติ พบว่าผู้ที่นอนหลับน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อคืน มีแนวโน้มที่จะมีสัญญาณของการแก่ก่อนวัย มากกว่าผู้ที่นอนหลับเพียงพอถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการนอนหลับ และการดูแลสุขภาพผิว เรื่องนี้อาจฟังดูน่ากลัว แต่มันคือการเตือนให้เราเห็นคุณค่าของการพักผ่อนที่เพียงพอ ลองคิดดูว่ามีความสุขแค่ไหนที่ได้ตื่นมาพร้อมกับผิวพรรณที่สดใสและสุขภาพดี เพียงแค่ลงทุนเวลานอนให้เพียงพอในทุกๆคืน เรื่องน่ารู้มีอีกเพียบ กดติดตามไว้นะคะ ครูจูนสราวรัตน์จะนำมาฝากค่ะ